สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ Summer Garden แจ้งวัฒนะซอย ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ห้องนี้จะอยู่อาคาร A นะครับ ชั้น สาม เป็นห้องไซส์ขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตรครับ ก็เข้าห้องมาก็จะเจอกับตัวห้องนั่งเล่นก่อนนะครับ ห้องนี้จะเป็น type หนึ่งห้องนอนแยก อ่านี่คือห้องนั่งเล่นครับผม ก็จะมีมีทีวีนะครับ มีไมโครเวฟ แล้วก็มีแอร์ห้องนั่งเล่นหนึ่งเครื่อง พอมาฝั่งนี้ก็จะมีโต๊ะทานข้าวนะครับ เคาน์เตอร์ครัว ตัวดูดควันเตาไฟฟ้ามีให้ครบเลย อันนี้ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่ ทำให้ห้องดูโปร่งดูโล่งสบายนะครับ ถัดมาโซนห้องน้ำสุขภัณฑ์ก็จะเป็นไซส์มาตรฐานทั่วไป ก็จะมีแยกโซนแห้งโซนเปียกด้วยผ้าม่านอาบน้ำตรงนี้นะครับ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่องนะครับ ระเบียงห้องจะเป็นระเบียงทิศใต้นะครับ ก็คือห้องจะไม่โดนแดดไม่ร้อนตลอดทั้งวันเลยครับผม มีเครื่องซักผ้าให้ตรงระเบียงนะครับ เครื่องซักผ้าก็จะเป็นฝาบน จากนั้นห้องนอนก็ที่นอนพร้อมฟูกนอนไซส์หกฟุตนะครับ จะเป็น king size ใหญ่ๆกันเลย แล้วก็มีแอร์หนึ่งเครื่องครับผมในห้องนอน ตัวห้องนอนก็จะมีกระจกบานใหญ่อย่างนี้เลยครับ แล้วก็มีม่านปิดให้ ส่วนตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าบานสไลด์ ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่า เป็นบานสไลด์ใหญ่ๆเลยตรงนี้ ที่นอนก็จะห้องนอนก็จะเป็นโล่งๆครับ ไม่มีอะไรเยอะก็เหมาะกับการพักผ่อนครับผม ห้องนี้นะครับ คอนโด Summer Gerden อาคาร A ชั้น สาม นะครับผม สามสิบสี่ ตารางเมตร ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ในคลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ